เขาบอกว่าจำลองมาจากในเกมเลยนะ Magic World เดี๋ยวดูว่าจะมีมีมีแพนด้าออกมาหรือเปล่าต้องลุ้นกัน
ยืนอยู่นี่แล้วครับ
<laughs> นะคะถ้าอยากดูแบบสีมิติแบบนี้ ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับน้อง Kacha กับเพลงไม่เคยแพ้เลยค่ะ
จะล้มลงไปกี่ที จะแพ้เท่าไรไม่คิดจะกลัว คอยบอกตัวเองลองให้รู้ไป จะยอมลงเป็นหนึ่งเดียว จะลุกขึ้นเดินต่อไป อันยิ่งใหญ่ แค่ไหนเราไม่ท้อ ไม่ยอมให้ใครมาทำลายพื้นที่แผ่นน้ำโลกที่สดใส ต่างคนช่วยกันร่วมฟันฝ่ายืนด้วยชีวิตสู้จนขาดใจ เท่าไรไม่กลัว เธอไม่ World for Magic World โลกแห่งความฝันดินแดนกว้างไกล ต้องรักษาไว้ให้ดี แผ่นดินนี้ที่กว้างใหญ่เพื่อ Magic World Fight for the world แค่เธอกับฉันจับมือก้าวไป ไม่มีแล้วที่ยอมแพ้ แม้ใครมารังแก จะสู้ไป
เพลงนี้นะครับหลายๆคนอาจจะ ฟังกันน้อยก็ คิดว่านี่เป็นโอกาสอันดีที่ได้ฟังกันอีกรอบหนึ่งช่วยกันร้องได้ปรบมือได้นะฮะ
ไม่ยอมให้ใคร พื้นดินแผ่นน้ำโลกที่สดใส ต่างคนช่วยกันร่วมฟันฝ่ายืนด้วยชีวิตสู้จนขาดใจ เธอได้ไม่กลัว Fight for this world แค่เธอกับฉันจับมือก้าวไป ไม่มีแล้วที่ยอมแพ้ แม้ใคร มารังแก จะสู้ตาย World for Magic World
โอ้เราก็นึกว่าโบกมือให้ใคร ขอบคุณครับ
โอ้โหขอเสียงปรบมือให้กับน้อง Kacha แล้วก็น้องๆ cover band ด้วยนะคะ เอาล่ะเป็นไงบ้างวันนี้ นะคะได้ meet and greet สนุกกันไหมคะ อยากให้มีจัดแบบนี้อีกไหมคะ ต้องบอกอยากนะว่าเขาจะได้จัดให้เราอีกใช่ไหมนะคะวันนี้ก็สนุกสนานกันไปเลยเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปร่วมกันหน่อยดีกว่าวันนี้เราได้มา meet and greet กันกับปรินซ์ Kacha เดี๋ยวขอเชิญน้องเฟรมด้วยค่ะ น้องเฟรมค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องเฟรมด้วยค่ะมาเลย เดี๋ยว